สวัสดีค่ะ อาจารย์กิ่งฟ้าเองนะคะ จากช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel ใน YouTube นะคะ อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube กดติดตามได้ใน TikTok นะคะ วันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าปาฏิหาริย์ข่าวดีอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะ โดยการเลือกทั้งหมด 1 กองจาก 3 กองแต่เพียงเท่านั้นนะคะกองที่ 1 เป็นหินชื่อว่าเบริลสีพาสเทลกองที่ 2 เป็น Himalayan quartz สีขาว กองที่ 3 เป็นหิน amethyst สีม่วงนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานสามารถกด pause เอาไว้ก่อนได้นะคะ ถ้าได้คำตอบแล้วไปฟังคำตอบกันเลยค่ะ กองที่1นะคะพลังงานขึ้นคำว่าสิ่งที่มันไม่ดี สิ่งที่มันเลวร้ายเป็นพลังงานด้านลบเนี่ยมันจะจบออกไป มันเป็นได้ว่าบางท่านอาจจะเพิ่งผ่านความหดหู่ความเลวร้าย หรือว่าบางท่านอาจจะเจอสิ่งที่มันไม่ดีที่คุณประสบที่ผ่านมานะคะ แต่ไม่ต้องห่วงนะ สิ่งดีๆมันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณหมั่นกระทำความดี อาจารย์เชื่อว่าความดีหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยคุ้มครองคุณอย่างแน่นอนนะคะ ฉะนั้นอย่าเพิ่งละทิ้งความพยายาม พลังงานอีกหนึ่งอย่างที่อาจารย์เห็นเป็นพลังงานของคำว่า ถ้าคุณเองอาจจะมีคนแบบช่วยเหลือเรานะคะ หรืออาจจะมีหุ้นส่วนหรือหุ้นส่วนชีวิตก็ได้ อาจจะเจอเนื้อคู่ เจอคนดีๆ เจอคน support เจอกัลยาณมิตรก็เป็นได้ เพราะว่าพลังงานขึ้นคำว่า มีคนอยู่เคียงข้างกับเรา ถ้าอดทนพยายามเงินเข้ามาดีมากๆ แต่เงินทองมาจากความสามารถมาจากความพยายามของคุณ ฉะนั้นสู้ๆอย่าเพิ่งละทิ้งความพยายามนะคะ เพราะว่าความสำเร็จอยู่ใกล้แค่เอื้อมค่ะท่านที่เลือกกองที่2นะคะช่วงนี้คุณจะเจอการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณ การเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะคะ จากร้ายกลับกลายเป็นดี ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอสำหรับตัวคุณ คุณอาจจะได้รับโอกาสดีๆ ที่จะเข้ามาต่อจากนี้นะคะ ฉะนั้นขอให้คุณอย่าเพิ่งท้อถอย อย่าละทิ้งความพยายาม และอย่าขี้เกียจเด็ดขาด เพราะว่าพลังงานขึ้นคำว่า ถ้าคุณมีความขยัน คุณมีความอดทน ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค อาจารย์เชื่อหนึ่งอย่างว่าความสำเร็จอยู่ในกำมือของคุณแล้วนะคะ แล้วก็พลังงานของบางท่านเนี่ยถ้าคุณอดทนพยายามในการทำมาหากินเงินของคุณเข้ามาดีมากๆ บางท่านอาจจะสอบผ่านสอบได้ได้คะแนนที่ดี มีแรงกำลังใจมากขึ้น มีแรง support มาจากครอบครัวก็ได้ หรือกัลยาณมิตรก็ได้ ฉะนั้นเป็นพลังงานที่สวยงามมากๆนะคะ ขอให้คุณมีความสุขมากๆนะคะกองที่ 3 หิน amethyst นะคะ กองนี้เขาว่ากันว่านะคะ ฟ้าเปิดดวงเปิดเลยทีเดียวนะคะ เป็นพลังงานของคำว่าโดดเด่นในเรื่องการติดต่อประสานงานสื่อออนไลน์ ถ้าใครทำอาชีพลักษณะแนวนี้ หรือเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีความทันสมัยนะคะ หรือว่าออกพวกสื่อต่างๆเนี่ยค่อนข้างเด่นมากเลยทีเดียวนะคะ มีโอกาสที่จะมีคนรู้จักคุณมากขึ้นในสายงานที่คุณทำเรียกว่ามีชื่อเสียงโด่งดังในสิ่งที่คุณทำถือว่าเป็นในทิศทางที่ดี เรียกว่าช่วงนี้เสน่ห์ของคุณล้นเหลือมากเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าอาจจะมีคนเข้ามาให้ความสนใจกับเรา คืออาจจะเป็นเสน่ห์คำว่ามีคนเมตตา หรือว่ามีเป็นที่รักเป็นที่เมตตาแบบแก่คนพบเห็น หรืออาจจะแปลว่าคุณอาจจะเจอเนื้อคู่ก็เป็นได้นะคะ เพราะพลังงานขึ้นคำว่าเนื้อคู่ของคุณนะคะ อยู่ใกล้ๆแล้วนะคะ ถ้าเราเปิดใจนะคะ ฉะนั้นขอให้คุณมีความสุขมากๆเจอคนดีๆ แล้วก็เจอสิ่งดีๆนะ เพราะพลังงานขึ้นคำว่าปาฏิหาริย์ที่มันจะเข้ามาหาตัวคุณ มันอยู่ใกล้ๆกับคุณแล้วนะคะ